สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิวสาธิตตัวอุปกรณ์อินเวอร์เตอร์นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นโมเดล เค เอส สิบสองโวลต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เป็นคลื่นแบบ Modify Sine Wave นะครับ เราจะมาลอง test นะครับ มีลูกค้าถามมาว่าใช้กับพัดลมนะครับ มีเสียงครางไหมนะฮะ เดี๋ยวเราจะลอง test ให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นพัดลมขนาด สิบหก นิ้วนะครับ ตั้งโต๊ะทั่วไปนะครับ ตอนนี้เราทำการต่อระบบเรียบร้อยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ สี่ร้อย แอมป์นะครับ ตัวเครื่องขนาด พัน วัตต์นะครับ แรงดันแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสองจุดเก้า โวลต์นะครับ เป็นแบตลิเธียมนะครับ เรามาดูนะครับ พอเรา on เครื่องมานะครับ ตัวเครื่องโชว์สถานะนะครับ แรงดันออกจากอินเวอร์เตอร์นะครับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด โวลต์นะครับ ความถี่อยู่ประมาณ สี่สิบเก้า เฮิรตซ์นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test เปิดโหลดพัดลมนะครับ หนึ่งตัวเบอร์สามนะครับ พัดลมหนึ่งตัวนะครับ กินไฟอยู่ที่เอ่อประมาณหกสิบห้าวัตต์นะครับ โดยประมาณ จะมีเสียงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่ไม่คลางเสียงดังเหมือน Modify รุ่นเก่า เพราะว่าตัวนี้เป็น square ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกับตัว Pure Sine Wave นะครับ เสียงพัดลมก็จะค่อนข้างเงียบนะครับ ไม่ไม่มีเสียงครางนะครับ อันนี้เรามาตอบโจทย์ในเรื่องของการ test พัดลม ทีนี้เราจะมาลอง test ตัวกำลังวัตต์นะครับ ของตัว power inverter ตัวนี้นะครับ ว่าสามารถใช้งานได้เต็มกำลังวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์หรือไม่นะครับ เราจะทำการทดสอบกับตัวหลอดแรงเทียนนะครับ หลอดไส้นะครับ หลอดละ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เราจะใส่เข้าไปทั้งหมด สิบ หลอดนะครับ เพื่อที่ test กำลังวัตต์ของตัวเครื่องนะครับ อ่ะ ผมจะทำการ on load นะครับ เบรกเกอร์หนึ่งลูกนะครับ จะคุมโหลด สี่ หลอดก็คือ สี่ร้อย วัตต์นะครับ อ่ะ อันนี้ทำการเปิดโดย full load นะครับ วัตต์ที่ใช้นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด วัตต์นะครับ ค่า power factor นะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับ กระแส เอ ซี อยู่ที่ สี่จุดสี่แปด เกือบเกือบ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ เอ ซี นะครับ กระแสแบตเตอรี่ที่ดึงมาใช้นะครับ เก้าสิบสอง แอมป์ ทีนี้เรามาดูเรื่องของ protection นะครับ ในกรณีเราใช้ overload นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดเบรกเกอร์เพิ่มอีกหนึ่งลูกนะครับ ให้กำลังเครื่องเกิด overload นะครับ ระบบทำการ shutdown นะครับ แล้วก็ recheck ใหม่ทันทีเมื่อเกิด overload นะครับ สังเกตว่าระบบเครื่องจะตัดนะครับ ผมปิดโหลดกลับลงมาให้เหลือพันวัตต์เท่าเดิมนะครับ เครื่องกลับมาทำงานปกตินะครับ ในกรณีใช้ overload สำหรับ protection ในรุ่นนี้อ่ะตัวนี้เหมาะสำหรับสาย camping นะครับ หรือว่าใช้งานโหลดเอ่อเบาๆนะครับ ตัวนี้เป็นคลื่น Modify Sine Wave เหมาะกับกลุ่มอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องใช้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ กาต้มน้ำอะไรพวกนี้ฮะเล็กๆที่กำลังวัตต์ไม่เกิน หนึ่งพัน วัตต์สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ Line at AppleGreen นะครับ หรือโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด สาม ศูนย์ นะครับ สวัสดีครับ